สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอนะครับ ทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผมเนาะก็ขอให้ปาฏิหาริย์ นะครับ ขอให้สิ่งดีๆ เกิดกับชีวิตของสมาชิก FC ทุกท่าน นะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคำเตือนนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อความมงคลเพราะว่า นะครับตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคล นะครับไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจกใดๆทั้งสิ้น นะครับ และก็ ที่สำคัญอยู่การหนึ่งนะครับคำเตือนเลย การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนใครนะครับอยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ ก็ได้เลยนะครับด้านล่างนะครับผมสมาชิกก็จะสามารถเห็นโพสต์ชุมชนที่โดนตั้งค่าไว้ให้เห็นเฉพาะสำหรับสมาชิกนะครับ สมาชิกก็จะมีหลายระดับนะครับ อยู่ที่ความสะดวกนะครับ ย้ำ หนักๆเลยว่าถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับ หรือถ้าใครเดือดร้อนลำบากก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็อยู่ในชุดนี้แหละนะครับ ไม่ต้องสมัครก็ได้ก็ถือว่าเป็น FC นะครับ ก็ถือว่าเป็น บุญของทางช่องเราแล้ว <laughs> เอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับประจำวันที่ 11 นะครับก่อนที่จะไปวันที่ 11 นะครับ เรามาดูผลนะครับของวันที่ 10 ที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับ เรามาดูผลของวันที่ 10 นะครับที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับ <coughs> นะครับ ผลของวันที่ 10 นะครับ รอบ 4 โมงนะครับ 7 3 4 0 8 นะครับ 7 3 4 0 8 ฉะนั้นวิธีการดักคือดักตัวไหนครับ 3 4 0 และ 8 วันนี้มาเยอะหน่อยมี 4 ตัวนะครับ เมื่อวานก็มี 4 ตัวก็มาวันก่อนมี 3 ตัวเห็นไหมนะครับ มันอยู่ที่วันนะครับ มันอยู่ที่รอบแรกเหมือนกันนะครับผมทีนี้สมาชิกนะครับ ผมบอก 1 รอง 0ไม่ใช่ 0 รอง 1 0 รอง 1 นะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ ผมบอก 2 รอบเนี้ยนะครับ ไปมารอบนี้ นะครับ ไปมารอบนี้เสียใจมากเลย แล้วก็ลูกรักผมมาดูทุกคนดู นะครับ ผมก็ลืมเขียนให้นะครับ ลูกรักมาอย่างดีเลย 27 ไม่เคยพลาดจริงๆนะครับก็เข้าโบ๊ะบะอะไรวันนี้นะครับผมอ่ะสมาชิกก็อาจจะมาในส่วนของที่ดักนะครับ ที่ดักไปนะครับผมสมาชิกที่สามารถดูได้เนาะตัวนี้ก็มาอีกแล้วนะทุกคน แตก 3 ตัวด้วย 119 นะครับ เข้า 119 วันนี้นะครับ ชุดพวกนี้ผมไม่ได้ประกบเลข 4 ให้สักตัวครับ นะครับ ผมว่าเขาดูทุกคน นะครับผมไม่ได้ประกบเลข4ให้สักตัวเลยครับ มาเลข4แทบทุกตัวมีรอบ รัฐบาล นะครับที่ ไม่มีเลข4และก็เข้าของผมเต็มๆเลยครับเข้าบนล่างด้วยครับ นอกนั้น หนีของผมหมดเลยผมรู้เลยครับเนี่ย นะครับรอบแรกมีไหม34กับ08ครับไม่มีนะครับแต่เด่น0ก็มาแค่รอบแรกแล้วหายเข้าป่าไปเลย นะครับ หายเข้าป่าไปเลย <coughs> ทีนี้ มาดูรอบ5โมง นะครับ5โมงผมบอก1กับ2ไม่มานะครับไม่มาออก74กับ77นู่นนะครับ ว่าแล้ว7จะเข้ามาเสียบเนี่ย นะครับ <coughs> มาดูรอบ6โมงนี่ครับทีเด็ด นะครับก็ลืมนี่เนาะเข้าอยู่นะครับนี่4มาให้อยู่ตัวเนี้ยเนี่ย วิธีการดักนะครับ0กับ1ผมยังไม่มาเลยสมาชิกนะครับ6โมงเนี่ยนะครับเข้าทีนี้11927ครับผมบอกตัวไหนครับ0 1 2 1 2ปึ๊บ19ตรง2ปึ๊บ27ตรงๆเด้งครับวันนี้ นะครับแล้วก็เข้านี่เลยครับ แตก3ตัวนี่119ครับแล้วก็27ครับ เข้าดีจริงครับตัวเนี้ยในเนี้ยนะครับได้ดูนะครับ เมื่อวานก็เข้าวันก่อนเข้าทุกตัวเลยนะครับดูดิครับ เนี่ย ไม่มีแค่ศูนย์เท่านั้นแหละครับ นะครับไม่มีแค่ศูนย์เท่านั้นแหละครับ แล้วก็ดูไอ้ที่น่าเสียดายไหมครับทุกคน นะครับเหมือนรอบแรกนี่37 734ดูผมใส่9แทนนะครับ เหมือนหนีเลยนะครับก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีหนเดียวหรอกนะครับทุกคน แต่วันนี้รอบ6โมงอ่ะปังนะครับปังกันเลยนะครับบึ้มบั้มกันเลยนะทุกท่านนะ ทีนี้ มาดูรอบทุ่มหนึ่งนะครับ4 3 4 2 6 2 6ผมไม่ได้เอาให้อีกเนี่ยยังเอา4มาตัดผมอีกนะครับพี่น้องไปมารอบนี้ครับสมาชิก ใครตามบ้างสมาชิก โอเคนะครับทีนี้มาดูกันของวันพรุ่งนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าวันพรุ่งนี้เพราะว่านะครับ ผมลงคลิปเนี่ยหลังทุ่มครึ่งของ วันที่10เลยนะครับ ในของวันที่เรามาดูของวันที่11กัน332วันที่11เดือน8 65 นะ ตัวแรกนี่คือประเด็นอยู่นะ 0 2 4 7เราลุ้นแค่จะมากี่รอบมากี่ตัวแค่นั้นครับ เราลุ้นแค่นี้จริงๆครับ อันนี้ผมก็ลืมแล้วเนี่ย ของวันนี้มันเข้าเนี่ย เห็นไหม รอบ6 โมงเข้าหมดเลยนะครับ 07 เฮ้ย ใส่สีแดงโอ้สงสัยจะมา07ว่ะทุกท่าน 29 27 23 49 47 47นี่ไม่มานานแล้วนะครับ เพิ่งมาแค่เมื่อวานไอ้วันที่10นี่แหละเพิ่งเห็นนะครับ 43 71 72 73สังเกตไหมครับ ตัวเลขที่ติดเลข7เนี่ย นะครับจะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพี่น้องก็คือ78กับ76จะไม่ค่อยออก จะไปออก71 72 73 74อย่างมากถ้าพลาดออกไปก็จะเป็น79จริงๆครับ และลูกรักก็คือ72ผมบอกได้เลยลูกรักผมจะไม่ให้ขาดเอ้าไปเขียน2ตัว71 72 73 74เอาแล้ว75เอ้ยนะครับ เห็นไหมลูกรักผมเลยนะเนี่ย72 27เนี่ยนะครับ75นะครับ75ปลาร้าสับนะครับ มีทุก7เลยพรุ่งนี้ดู อย่าไปเดี๋ยวผมจะเขียนให้ตัวที่ผมไม่ได้ให้7ไม่ติด7แต่พรุ่งนี้มีข้อน่าสังเกตนะ พรุ่งนี้ผมไม่ได้เอา8มาสักตัว นะครับเดี๋ยวผมจะเอา8มาอยู่ตัววินนะครับใครไม่ชอบตัวที่ผมประกบนะครับจัดตัววินไปเลยนะครับวันนี้ตัววินเข้าไหมล่ะครับเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวทั้งกี่รอบเนี่ย นะครับ2 7 3 2 5 3 2 5 7 4 7 5 0 7 5ฟังดีๆแล้วจะมองออกนะครับทุกท่านนะ0 2 4 7 และ 8 3 วันติดแล้วนะครับ ตัววินแบบนี้นะครับนี่ วันนี้ก็นี่นะ ดูเลยครับ พรุ่งนี้ นี่ครับไม่ใช่พรุ่งนี้ของวันที่11ตัวเดียวนะครับ0เนี่ยนะครับ1600ลองบอกตัวเดียวสิ นี่ครับ1600ตัวเดียวเลย4ครับ มาก็มานะครับไม่มาก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะผมก็เหมือนทุกท่านนะครับไม่อาจที่จะแบบบึ้มบั้มได้ ไม่อาจที่จะรู้อนาคตขนาดนั้นนะครับทีนี้มาดูตัวไหนที่7ผมไม่ได้ประกบตัวไหนบ้าง17 27 37 47 57 67ไม่ได้เอามี67มี76 78นี่ที่ผมไม่ได้เขียน76 78และ79นะครับนี่คือที่ผมไม่ได้เขียนลงในนี้ นะครับ7เนี่ยนะครับทุกคนทุกท่านก็โอเคเนาะนะครับก็เสร็จแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับชีวิตสมาชิก FC ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีขอบพระคุณสวัสดีครับ